โอเค ขาตั้งคู่ เสียศูนย์ น่าจะเคยล้มเคยชนมานะครับ ซ่อมแก้ไขให้เหมือนเดิม ตั้งได้เหมือนเดิม เรียบร้อย ค่อยๆลงนะครับ คันนี้ดีนะครับที่ไม่พังนะครับที่ไม่พัง เจ้าของรถบอกว่าไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ก็เลย เปิดดูนะครับก็ ที่เห็นนะครับ เหลืออยู่ครึ่งขวด น้ำมันเครื่องข้นดำนะครับ แล้วก็มีกลิ่นไหม้นะครับเนี่ย ทั้งเครื่องมีอยู่ ศูนย์จุดสี่ ลิตรนะครับเนี่ย น่าจะไม่เพียงพอ กระบอกดันโซ่ ก็ต้องใช้แรงดันด้วยนะครับเนี่ย เจ้าของเครื่องบอกว่ามันดัง แปลกๆนะครับ ผิดปกติ ก็เกือบ เกือบนะครับ ก็ยังดีที่ยังมีรอยเลื่อน ทั้งเครื่องมีแค่นี้ครับเนี่ย ศูนย์จุดสี่ ลิตรนะครับ ลองดูแล้ว ก็ยังดีที่ไม่ปล่อยให้แห้ง ไม่งั้นเครื่อง น็อกพังแน่นอนนะครับ เครื่องไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่เคยถ่ายนะ ไม่เคยถ่าย ปล่อยไว้นานนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ มาเที่ยวปีใหม่เสร็จเตรียมเตรียมเดินทางเข้าสู่กทมต่อนะครับ ไปทำงานต่อนะครับน็อตข้อขาดจัดการแก้ไขเรียบร้อยเดี๋ยวของเอาเข้าโรงกลึงต่อนะครับ
ร้อย
แล้วทอนยี่สิบบาท
ขี่มาจากกรุงเทพแล้วพรุ่งนี้จะต้องกลับแล้วไง
<laughs>